Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? ขอรับเข้าสู่ช่องไม l i n e in นดู o p e นะคะวันนี้เรามาอัปเด,ดตสถานการณ์อัปเดตยีดประจำวันวันนี้ก็มาเที่ยวกับครอบครัวนะคะมาต่ของให้ลูกค้าแล้วก็ไปสปากันอากาศค่อนข้างดีนะร้อนนะคะแต่ร้อนมากนี่เราเราอยู่ที่เมืองซีโอฟกนะคะเซียวฟุก สวยงามมากนะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ นี่ก็เป็นสัญ,ญลักษณ์นะคะหัวใจนี่เขาเรียกว่าเอ่อบาราตอนฮาร์ตนะคะนี่ก็มีประวัติของมันนะคะเพราะว่าคนที่นี่เขาสร้างนะคะที่แห่งนี้ขึ้นมานะ,ะก็สวยงามมากนะคะทั้งนี้ก็จะเป็นหอดูดาวนะคะข้างบนมีบันไดนะคะหลายชั้นเลยนะคะที่ถ่ายให้ดูตั้งแต่แรกขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นวิวสวยงามมากเลยนะคะทุกคนนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของฮาร์ต ะค,ะคงจะเกี่ยวกับหัวใจนะคะทุกคนหัวใจทุกคนต้องมีหัวใจใช่ไหมอ,อ,อันนี้เราก็มาเที่ยวกันนะคะทุกคนก็เก็บบรรยากาศสวยๆนะคะให้ดูกันฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันต่อนะคะนี่ก็จะเป็นเออเรีสอรเขาเรียกว่าร้านอาหารนะคะพัตตากานเล็กๆ ที่มันอยู่ข้างๆเราก็จะกินข้าวกันที่นี่ค่ะทุกคนดูเมนูวันนี้มีอะไรบ้างนะคะก็จะไปทานข้าวกันเลยค่ะทุกคนรถเราจอดไปตรงนั้นมเมนูนะเมนูเยอะแยะเลยนี่นเครื่องดื่มนะอิต,ตอลกกอกตัวเครื่องดื่มนะคะเออเอแต่แลกดีอาหารนะคะ ก็จะมีแฮมเบอร์เกอร์อะไรเนี้ยนะคะตัวน้ำก็จะเป็นพวกน้ำผลไม้ก็มีนะอะไรเนี้ยแล้วก็อันนี้จะเป็นสถานเอ่เอเวลาวันเปิดนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคนก็ได้น้ำเฉยมะนาวนะคะเย็นๆอย่างน้อยน้ำมะนาว สั่งอาหารไปแล้วรอนี่รออาหารนะฮะรอกันแค่ไเสิเล่นไปเื่อยเลยนะท่านผู้ชมร้านอาหาร,หรก็จะมีองุ่นนะคะตอนนี้ต้นองุ่นจริงนะไม่ใช่อง,องุ่นปลอมนะ,นะ อังุ่นนะคะอังุ่นจริงๆนะคเนี่ยเขาปลูกไปสวยงามมากเลยนี่นะคะคท่านผู้ชมเขาก็จะมีที่นั่งตรงนู้นข้างในเอ้ตรงนู้นด้วยนะคะเยอะมากเลยนะคะที่นั่งนะคะอยู่ตรงนูน้นมีหลายหลายชีเลยแล้วก็บรรยากาศร้านอาหารนะคะเพราะ่าสอนมากคนก็ไปนั่งล้มๆกันนะคะเราจองไว้ที่ ใหญ่ๆกันฝา,ากากดไลค์กดติดตามด้วยน,นะคะทุกคน,นช,ช,ชมให้จบนะคะวันนี้ฮ่าฮาฮ่า่ นี่คะ่ะทุกคนอาหารอาหารฝรั่งมีสั่งนี่มากินนะคะเป็นโปเตโตแล้วก็ไก่ตัวลูกกินได้ด้วยอาหารมาแล้วขอรับประทานอาหารก่อนนะคะ, <laughs> ะ,คะทุกคนอขออาหาร <c oughs> แล้วก็จะมีซุปด้วยนะคะ,ะทุกคนแต่ว่าอันนี้สั่งง,ง่ายๆายนะๆทุกคน นนขอกินข้าวกว่อนนะคะนี่ค่ะท่านผู้ชมก็มาถึงอีกที่หนึ่งนะคะนี่บาราตอนโบกลานะคะท่านรถของเรานะ,ะจอดไว้ในที่ VIP นะคะเพราะว่าที่นี่จะไม่มีใครขับรถขึ้นมานอกจากเป็นแขกพิเศษเราคือแขกพิเศษคะ่ะ เอาได้ขึ้นเอารถมาจอดไว้นี้ได้นะนี่ถิ่แลกนี่กำลังไปสปากันนะคะนี่จะมีกระเป๋านะกระเป๋านี้เราก็อนี้อ้ําก็มีกระเป๋านะของทุกคนต้องมีกระเป๋าเพราะว่ามีต้องเปลี่ยนชุชดว่ายน้ําแล้วก็เสื้อไออ,อ,อะไรผ้าเช็ดตัวอะไรเงี้ยเยอะทุกคนต้องต้องมีกระเป๋า กำลังไปสปากันนะคะไปดูกันนะคะว่ามันจะเป็น,ย,นยังไงวันนี้นี่ก็มาถึงมาถึงแล้วนะคะทุกคนสวยมากเลยตรงไหนไม่รู้นะคะแต่ว่าโอเค